เช้านี้มาดูกันนะครับ หลังจากที่เราชาร์จไป ตั้งแต่สามทุ่ม ประมาณสามทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งก็ประมาณเก้าชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ยัง กระพริบอยู่นะครับกระพริบโชว์ว่าชาร์จอยู่นะครับ Atto สามของเรานะครับ เดี๋ยวลองดู ข้างในนะครับพอเรากดปลดล็อก น่าจะได้เท่าไหร่นะครับน่าจะได้สักเจ็ดสิบเก้า นี่นะครับได้อยู่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเรากดปลดล็อกมันก็จะหยุดชาร์จชั่วคราวนะถ้าเราล็อกใหม่มันก็จะชาร์จใหม่นะครับ โอเคครับ